ตัวนี้แพงสุด
สีทองจะแพงสุด
ใช่
อือหือ
น้องหอยเชอรี่
ไม่ใช่น้องละดูสิ
โอ้โห
เป็นไงเฮ้ย
ตัวเบลเลอร์บักเอฟ
เต็มมือ ตัวใหญ่
ไป
มาวันนี้เดี๋ยวเรามาจีหอย
จีหอย
จีหอย
โอ้พี่พี่พีเสดิร์ดนะเนี่ยจีหอยนะ
ได้มาไม่กี่ตัวตรงนี้คือแทบจะเต็มกำมือเลย
โอ้ยสีทอง
นี่ได้สีทองมาหนึ่งตัวอุ้ยไป
ใช่ตัวนี้แพงสุด
สีทองจะแพงสุด
ใช่
ใช่ถ้าว่าเป็นคนที่เลี้ยงฮะ
ใช่สีทองจะแพงที่สุด
อืม สีทองจะแพงกว่า ได้สีทองมาหนึ่งตัวแต่รสชาติต่างกันไหม
ก็เหมือนกันนะ
เนาะ
ก็ไม่เข้าใจว่าแพงเพราะอะไร
ไป ตัวใหญ่ๆเลยทุกคน นี่อื้อหือ ใหญ่ไหม
ป๊าด
อืมได้แค่นี้ หอยเชอรี่มา อืม โอ้โห อือหือ
กรุบกรุบใช่ไหม
กรุบกรุบ กระเจี๊ยบสดๆ
อืม อ่อนๆโอ้โหช่วงนี้กระเจี๊ยบดกมาก
อืม อืม อือหือ
อืม ตัวใหญ่ๆเลย
อือหือตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มาก แต่ได้น้อยไปหน่อย
นี่เลยทุกคนอือหือ มา จิ้มน้ำจิ้มโอ้ยแซ่บๆกับบรรยากาศฝนตกตก อือหือ
กรุบกรอบมากเลยใช่ไหม
กรุบกรุบเด้งเด้ง นี่ทุกคนโอ้โห
นี่ อันนี้ ใหญ่ตุสุดๆอืม
ใหญ่สุดๆโอ้ย
ใหญ่กว่าตัวอื่นโอ้ยไข่ก็
อือหือ
ไข่ก็เบ้อเร่อเลยนะ
มา น้ำจิ้มแบบเน้นๆเลยนี่ ใส่เข้าไป
กับน้ำปลาร้านัวๆใช่ไหม
อืม นี่เลยทุกคนโอ้ อืม
น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆอืม เปิด ซิมเบิ้ง อืม กรุบกรุบอุ้ยร้อนๆเลย นี่ แซ่บๆปะ อืม อืม